สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวโน้มของ SET Index นะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ พร้อมกับ หุ้นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัว Technical Shortcut ใน Most Active นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เช่นเคยครับ เดี๋ยวทูจะพาไปดูภาพ ใหญ่ของ SET Index ก่อนนะครับ ก็คือภาพระยะยาวของเซตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นชาร์ตตัว Monthly นะเป็นชาร์ตอ่าเป็นชาร์ตเดิมนะครับ ที่นักลงทุนเคยดูใน section ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือจะใช้ภาพนี้แหละ จับภาพใหญ่ของตัว SET Index ของเรานะครับ คราวนี้ต้องบอกว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ break high ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ คราวนี้รอบนี้ในภาพระยะยาวนะครับ ในภาพระยะยาวของ SET Index นะครับ มองว่ารอบนี้มีโอกาสนะครับที่ จะขึ้นไปแตะ high เดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ในในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็สูงสุดของสัปดาห์มองที่โซนแถวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด จุดนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในปีนี้ยังคงมองเช่นเดิมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับภาพระยะยาวของเซ็ตนะครับ คราวนี้ ยังมองว่าโซนแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดเนี่ยกลมๆตรงนี้ฮะ จะค่อนข้างที่ upside ค่อนข้างที่จะจำกัด ต้องบอกว่า upside ค่อนข้างที่จะจำกัด ถ้าเกิด เซตมันขึ้นไปโซนแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ต้องต้อง ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุน ต้องบอกงี้ดีกว่า เพราะว่าอะไรฮะ เราจะเห็นจาก indicator ตรงนี้นะครับ เป็น slow sto นะครับ ในชาร์ตของ monthly เห็นไหมฮะอ่ามันกำลัง ไต่ระดับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดูตาม cursor ที่เลยนะโซนแถวๆนี้ฮะ โซนตรงกรอบเส้นสีแดงโซนแถวๆนี้ ถ้าเกิดไต่ระดับขึ้นมานะครับ โซนแถวๆประมาณ สี่สิบแปด โซนแถวๆนี้ ตรงเนี้ยเซตจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะครับ ตรงเนี้ยฝั่งของ Indicator Slow Sto จะชนแนวต้านนะครับ คราวนี้ชนแนวต้านตรงเนี้ยมันมีโอกาสนะครับ ตรงนั้นคือต้องเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะโดน แรงขายทำกำไรพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่า ภาพ พอเซตยืน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วจะไม่ได้น่าลงทุนนะฮะ ตรงนั้นต้องต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง เพียงแต่ให้เป็นกรอบไว้ก่อนนะครับว่า SET SET Index ตอนนี้ภาพระยะยาวยังเป็นสัญญาณที่ดีนะนะครับ มีโอกาสขึ้นไป test หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงเอ่อโทษทีฮะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะ แล้วก็ระยะยาวยังคงมอง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับในในสิ้นปีนี้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดโซนนี้ต้องระวังแรงขายนะครับ คราวนี้เราขยับมาดูใน time frame สั้นๆกันบ้างนะครับ เป็น time frame daily นะครับจะได้ประคองหุ้นถูกนะครับ มีอะไรจะได้ตัดสินใจได้อย่างแบบทันท่วงทีนะครับ คราวนี้ SET Index ใน Time Frame Daily นะครับ ก็คือชาร์ตรายวันนะครับ จะเห็นว่าเส้นที่ทิวเคยให้ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ตาม cursor เป็นเส้นแนวทะแยงขึ้นไปนะครับ มันหมายความว่า SET Index เนี่ยฮะยังอยู่ในเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับ คราวนี้ถ้าตราบใดที่ตัว SET Index ยังไม่หลุดเส้นแนวทะแยงสีแดงตรงนี้ครับ ยังสามารถ let profit run นะครับ ยังสามารถประคองพอร์ตขึ้นไปได้นะครับ คราวนี้จุดที่สำคัญนะครับของ SET Index มันมีอะไรบ้างนะครับ ในสัปดาห์ที่ถึงนี้ต้องต้องต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับหนึ่งคืออย่างที่บอกว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับยังอยู่ในแดนบวกนะครับยังอยู่ในแดนบวกก็คงไต่ระดับขึ้นต่อไปได้ แต่คราวนี้ถ้าจุดที่เป็นตัว key price นะครับก็คือเป็นจุดที่สำคัญคือตรงโซนแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โซนแถวๆนี้นะครับ ตรง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับเซ็ตไม่ควรที่จะหลุดลงนะครับ ถ้าเกิดเซ็ตหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตรงนี้หนึ่งคืออย่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับสองต้องไปหาหุ้นตัวที่อยู่ในพอร์ตที่มันเรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะชนแนวต้านหรืออาจจะราคาอาจจะเกินราคาพื้นฐานไปเยอะตรงนั้นต้องทยอยปรับพอร์ตถ้าเซ็ตหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ คราวนี้ถ้าเซ็ตไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ในกรอบระยะสั้นนะครับ เซ็ตจะมีแนวต้านนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง จุดนะฮะ เป็นแนวต้านแรกในสัปดาห์ที่จะถึงนะ แนวต้านที่สองอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดนะครับ ตรงเนี้ยเป็นกรอบที่มองว่าเซ็ตมีโอกาสขึ้นไปแตะในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ คราวนี้ถ้าแตะแล้วตลาดต่างประเทศดีมากๆนะครับ ก็มีโอกาสยืนตรง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วกลับไปเล่นในกรอบบนนะครับ กรอบบนตรงนี้ แต่ด้วยมุมมองด้านพื้นฐานดิวก็ยังมองว่าโอกาสที่จะขึ้นไปยืน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วแบบยืนได้แบบมั่นคงเนี่ยก็ก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงโซนแถวๆประมาณอย่างที่บอกครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ตรงนี้ต้องดูว่าจะปรับพอร์ตกันยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะฮะต้องการสอบถามเกี่ยวกับหุ้นที่ถืออยู่อะไรเงี้ยครับ อาจจะเข้ากลุ่ม ไลน์ ของทิวนะครับ ก็ถามมาในกลุ่ม ไลน์ ได้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าก็เม้นมาข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิวดึงเข้าไปในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เราได้ภาพของเซตระยะยาวใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ภาพของเซตระยะกลางๆกันแล้วนะครับ คราวนี้เราไปดูชาร์ตของเซตระดับ สามสิบ นาทีนะครับสำหรับเรียกได้ว่าเป็นสายเทรดนะครับ สายเทรดหุ้นนะครับ คราวนี้ตรงนี้ก็เหมือนพิมพ์เขียวเดิมครับ พิมพ์เขียวเดิมที่เราเคยสร้างไว้นะครับ คราวนี้ เราจะไปลงถึงกลยุทธ์แล้วนะครับ ลงลงถึงกลยุทธ์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้อ่ะอย่างแรกนะครับต้องมองว่า SET Index นะครับ ตรงจุดนี้นะครับสำหรับสายเทรดหรือเล่นระยะสั้นๆ ต้องต้องดูไว้นะครับ คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดนะครับ ถ้า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดยืนได้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเทรดหุ้นได้นะครับ แต่ต้องเลือกตัวดีๆนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละตัวปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้ว ตอนนี้ก็เหมือนแบบสลับกลุ่มกันเล่นนะครับ พยายามหากลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาเล่นกันนะครับ พยายามหาหุ้น คือจริงๆมันมีสองอย่างนะครับในกลยุทธ์สัปดาห์ที่ถึงนี้คือหากลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาจะเล่นกันให้เจอนะครับ แล้วก็สองคือหาหุ้นที่มัน laggard laggard และมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ ในการเลือกตัวเข้ามาเทรดได้นะครับอ่าอย่างแรกนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถ้าเกิดเซตสัปดาห์หน้า ยืนอยู่นะครับ ไม่หลุดสามารถเข้าไปเทรดได้นะครับ โดยมองเป็นภาพบวกก่อนนะฮะโดยเซตสัปดาห์ที่จะถึงนี้ในใน time frame ระยะสั้นนะครับ มีแนวต้านแรกอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อาร์ สอง จะอยู่โซนแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ส่วนแนวต้านที่สามจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ แนวต้านแรกอีกครั้งนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับ แนวต้านที่สองอยู่ หนึ่งพันสามร้อย เรียกได้ว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็แนวต้านที่สามจะอยู่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ อันนี้เป็นกรอบที่มองในสัปดาห์หน้านะครับ คราวนี้ ถ้าเซตเล่น sideway sideway มาแล้วก็ หลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ตรงนี้แนะนำ take profit หรือหุ้นที่เพิ่งเข้าไปให้ stop loss ก่อนนะครับ แล้วมาดูโซนแถวแนวรับนะครับ ซึ่งแนวรับแรกต้องบอกว่าแนวรับแรกจะอยู่โซนแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลงมานะครับ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง โซนเนี้ย เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ยต้องต้องดูว่าพอเซต หลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ลงมาใช่ไหมครับ จะลงมาแตะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับ หรืออาจจะหลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลงมา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โซนเนี้ย จะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ที่อาจจะเกิดสัญญาณกลับตัวตรงนั้น เราค่อยไปดูกันว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่าแล้วค่อยซื้อนะครับ ให้มีสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับ เพราะว่าเซตรอบนี้อย่างที่บอกถ้าเกิด หลุดตรง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า มา คือมันมีโอกาสที่ตลาดมันจะลงค่อนข้างแรงนะครับตลาดจะลงค่อนข้างแรง เพราะว่าถ้าเกิดเซตหลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ลงมาใช่ไหมครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะไม่สามารถยืน เหนือศูนย์ได้นะครับ แล้วก็จะปรับตัวลงมานะครับ คือจริงๆอ่ะหลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า take profit นะครับ แล้วก็พยายาม cut loss ออกนะครับ แล้วก็ให้มารอดู หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลงมาถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ว่ายืนอยู่หรือเปล่านะครับ มีสัญญาณกลับตัวไหมนะครับ ถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวอาจจะ SET Index ของเราก็คืออาจจะลากลงมาถึงตัวแนวแนวรับแนวที่ สาม ได้ก็คือโซนแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นมุมมอง ภาพระยะสั้นนะครับ แต่โดย โดยเบื้องต้นที่ทิวเช็คกับภาพตลาดภาพตลาดต่างประเทศมาก็ยังไม่ได้มีมุมมองเชิงลบขนาดนั้น เพราะว่าฝั่งของดาวโจนส์นะครับก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็น้ำมันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ อาจจะทำให้ภาพตลาดเป็นสัญญาณบวกเล็กๆนะครับ แต่เราก็ประมาทไม่ได้นะครับ ต้องมาเช็ค ฝั่งของตลาดเอเชียในเช้าวันจันทร์ แล้วก็ฝั่งของตัว ดาวโจนส์ฟิวเจอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นภาพที่ลบลักษณะเกิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ หรือดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยอาจจะลบเกิน สองร้อย จุด ขึ้นไปตรงนี้ทิวก็มองว่าภาพจากที่เป็นบวกเล็กๆเนี่ยจะเริ่มกลางๆถึงลบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องฝากดูกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราไปไล่ Technical Shortcut กันเลยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูกันเลยครับ ตัวแรกก็คือตัว BAM นะครับ BAM ต้องบอกว่า มันเริ่ม ฟอร์มเป็นตัวรูป Price Pattern นะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ ในชาร์ตตัว Daily นะครับ คราวนี้ BAM ถ้าเกิดฟอร์มตัวแล้วทีนี้จุดที่สำคัญที่ต้องดูมันคืออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือถ้าเกิดราคานะครับผ่านตรง ยี่สิบสี่ บาทไปได้นะครับ จุดนี้จะเกิดตัว Technical Breakout นะครับ จะมีแรงเก็งกำไรเชิง Technical เข้ามานะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่โซนแถวๆยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นแนวต้านแรกนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผ่าน ยี่สิบห้า บาทไปได้นะครับ แนวต้านถัดไปยังมองอยู่โซนแถวแถว high เดิมของตรงนี้ก็คือ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ นะครับ เป็นแนวต้านที่สองนะครับ อันนี้คือในกรณี break breakout นะครับ คราวนี้กรณี breakdown คือหากราคามันหลุดโซนแถวแถวยี่สิบสองบาทเก้าสิบ ลงมาตรงเนี้ยเป็นจุดที่ควรระวังนะครับ ควรระวัง ถ้าเกิดใครมีหุ้นอยู่ก็จะ take profit ไปก่อนนะครับ หรือ cut loss ไปก่อนนะครับ คราวนี้ส่วนคนที่ถือ BAM อยู่นะครับ ตอนนี้คนที่ถือ BAM อยู่ แนะนำให้ประคองรอนะครับ ว่ามันจะเล่นไปลักษณะ ฝั่งของ break out หรือ break down นะครับ break out คือผ่าน ยี่สิบสี่ บาทใช่ไหมครับ ผ่าน ยี่สิบสี่ บาทโซนแถวๆนี้มีแรงเก็งกำไรเชิงเทคนิคเข้ามาตรงนี้เราสามารถ let profit run ไปได้นะครับ หรืออาจจะซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่งได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ คนที่ไม่มี อ่าถ้าเกิดจะเล่นในกรอบก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งกรอบของตัว BAM จะอยู่โซน ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบ นะครับ ขึ้นมาถึงโซนแถวแถวยี่สิบสี่ บาท โซนแถวๆนี้นะครับ ผ่านได้แล้วค่อยซื้อเพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับอ่าสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ยังไงก็ต้องฝากตัวจุดที่ควรระวังไว้ด้วยนะครับ ยี่สิบสอง บาท เก้าสิบ หลุดมาก็คือ take profit หรือ stop loss ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดการ break down มามันจะมีแรงขายมาค่อนข้างแรงนะครับ ตรงนี้ เป็นจุดที่สำคัญนะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาตัว BANPU ต้องบอกว่า BANPU วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวเข้ามาเกี่ยวกับการปรับออกจากดัชนีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปศึกษาข่าวกัน อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าในเชิงเทคนิคนะครับ ตัว BANPU มันลงมา ใกล้ๆจะถึงแนวรับสำคัญของตัว trend line แล้วนะครับ แนวรับสำคัญของ trend line คือโซนห้าบาทเก้าสิบโซนแถวนี้นะครับ ถ้าตัว BANPU นะครับไม่หลุดห้าบาทเก้าสิบนะครับ ตรงนี้ยังสามารถที่จะลุ้นโอกาส rebound ได้นะครับ ซึ่ง การ rebound รอบนี้ถ้าเกิดราคาผ่านตรง หกบาทห้าสิบขึ้นมานะครับ โซนแถวๆนี้จะเกิดแรงเก็งกำไรขึ้นมาในในในตัวของ BANPU นะครับ ซึ่งมีแนวต้านก็คือ gap ที่เปิดไว้คือเจ็ดบาทนะครับ แล้วก็แนวต้านที่สองจะอยู่ประมาณเจ็ดบาท หกสิบนะครับ โซนแถวๆนี้นะครับสำหรับ BANPU แต่ว่าจุดที่สำคัญของ BANPU คือ ถ้าเกิดราคามันยืนห้าบาทเก้าสิบไม่อยู่โซนแถวๆนี้ครับ จะมีความเสี่ยงทางเทคนิคขึ้นนะครับอ่าก็ลองไปวางแผนกลยุทธ์กันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัว AWC นะครับ ต้องบอกว่า AWC รอบนี้ ราคาเริ่มพักฐานมานะครับ แล้วก็โมเมนตัมเริ่มหมดนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้มองตัว AWC ยังคงมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับลงนะครับ ซึ่งรอบนี้ มีแนวรับอยู่ที่สี่บาทสี่สิบเป็นแนวรับแรกนะครับ แล้วก็แนวรับที่สองอยู่สี่บาทสิบตังค์นะครับ คราวนี้ จุดที่สำคัญคือจุดที่เป็น key price ที่ยังมองตรงสี่บาทเจ็ดสิบนะครับ ถ้าสี่บาทเจ็ดสิบยังยืนอยู่นะครับ เราลุ้นที่ราคาจะปรับตัวไต่ระดับขึ้นต่อได้นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ห้าบาทสิบนะครับ เป็นแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็แนวต้านของรอบนี้ที่ที่มองถึงในปีนี้เลยก็ยังคงอยู่ที่ห้าบาทห้าสิบนะครับ เป็นแนวต้านในปีนี้นะครับ จุดที่ต้องจุดที่ควรให้ความสำคัญนะครับ ก็คือสี่บาทเจ็ดสิบนะ ถ้าไม่หลุด let profit run ได้นะครับ ถ้าเกิดหลุด take profit และ stop loss แล้วก็ไปรอรับตามแนวรับที่แจ้งไปนะครับ ตัวต่อมานะครับคือตัวปตทตัวปตทต้องบอกว่า เมื่อวันศุกร์นะครับมีการปรับลงไป test แนวรับสำคัญนะครับ ก็คือแนวรับ trend line ระยะสั้น โซนแถวๆประมาณสามสิบห้าบาทนะครับ โซน สามสิบห้า บาท คือ สามสิบห้า บาทของปตทไม่ควรหลุดอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดหลุดเนี่ยมองว่า downside มันจะเปิดค่อนข้างสูงนะครับ คือถ้าเกิดหลุด สามสิบห้า เนี่ยมีแนวรับอีกทีหนึ่งก็คือ สามสิบสองบาทห้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหลุด สามสิบสองบาทห้าสิบ ก็มีแนวรับที่สองอยู่ตรง สามสิบ บาทนะครับ แต่ว่า อย่างที่แจ้งไปนะครับ เมื่อวัน เสาร์ที่ที่ผ่านมาน้ำมันน้ำมันมีการบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่ แนวโน้มของตัวปตทในสัปดาห์ที่ถึงนี้มีโอกาส rebound นะครับ มีโอกาส rebound กลับขึ้นไปยืนตรง สามสิบหก นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดปตทไม่หลุด สามสิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ รอบนี้ของปตทจะมีแนวต้านอยู่ตรง สามสิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นแนวต้านแรกนะครับ แนวต้านที่สองจะอยู่โซนแถวๆประมาณ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า ถึง สามสิบเก้า บาท เป็นแนวต้านที่สองนะครับ คราวนี้ใครที่จะเข้าไปเล่นกับตัวปตทถือว่าใช้เป็นลักษณะของการ follow buy ตามจะง่ายกว่านะครับ คือรอบนี้ปตทถ้าเกิดจะมีสัญญาณบวกเข้ามานะครับ ก็คือสัญญาณเก็งกำไรเชิงเทคนิคนะครับ คือปตทต้องผ่านตรง สามสิบเจ็ด บาทแล้วยืนให้ได้นะครับ โซนแถวๆนี้ เราค่อยหาจังหวะเข้าไปซื้อ follow buy ตามตรงนี้จะเหมาะสมกว่านะครับ แล้วก็ไปดูแนวต้านที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดของปตทรอบนี้ยังคงมองที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับในปีนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัว GULF นะครับ ตัว GULF ต้องบอกว่าหลังจากที่ทำ all time new high ไปนะครับ แล้วก็มีการปรับฐานลงมาอ่าสัก สี่ห้า วันแล้วแหละฮะ คราวนี้ปรับฐานลงมาตรงนี้มองว่าจุดที่สำคัญของตัว GULF นะครับ ก็คือที่ราคา สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ราคา สามสิบเจ็ด บาทนี้ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าเกิดราคาตัว GULF หลุด สามสิบเจ็ด บาทนะครับ จะมีแนวรับอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทเลยนะครับ แล้วก็แนวรับที่สองจะอยู่ที่ สามสิบสอง บาทตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดตัว GULF ไม่หลุด สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ตัว GULF จะมีแนวต้านตัว อยู่ตรงที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็อีกแนวต้านหนึ่งที่มองที่ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกแนวต้านหนึ่งจะมองที่ สี่สิบเอ็ด บาทห้าสิบ นะครับ เป็นเป็นแนวต้าน สาม แนวต้านของตัว GULF นะครับ ที่จะมีโอกาสเล่นขึ้นไปในสัปดาห์หน้านะครับ ตัวต่อไปนะครับตัว KTC นะครับ KTC ต้องบอกว่า เมื่อวันศุกร์นะครับมีมี volume เข้ามาช่วงปลายตลาดนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า KTC ในมุมมองที่มองว่าตัวโมเมนตัมมันเริ่มหมดไปแล้วนะครับโมเมนตัมไปเริ่มหมดไปแล้วยังคงให้น้ำหนักทางฝั่งของการขาย คราวนี้เราจะขายบริเวณไหนดีนะครับทิวมองว่าโซนแถวๆประมาณ สี่สิบ บาทขึ้นไปถึงโซนแถวๆประมาณ สี่สิบสาม บาทนะฮะเป็นจุดที่ควรทยอยปล่อยปล่อยของออกนะครับ คราวนี้ ในมุมมองเชิงบวกนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะไต่ระดับขึ้นไปถึง สี่สิบสาม นะครับ โซนที่จะขายคือ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ไล่วางขายนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดราคามันไม่ไปถึง สี่สิบ บาทนะครับ ก็คือราคามันไม่สามารถผ่านเส้นแนวต้าน trend line เส้นนี้ไปได้ ก็คือโซนแถวๆสามสิบเก้า บาท ห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดราคาผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ให้มารอดู key price คือตรงราคา สามสิบเจ็ด บาท ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าราคาหลุด สามสิบเจ็ด แนะนำให้ take profit แล้วก็ stop loss ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปรอดูแนวรับอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะครับ ซึ่งรอบนี้ที่มองว่าถ้าเกิดยืน สามสิบเจ็ด บาทไม่อยู่นะครับ แนวรับของมันจะอยู่โซนแถวๆสามสิบห้า บาทเป็นแนวรับแรกนะครับ แล้วก็แนวรับที่สองอยู่ตรง สามสิบสอง บาทนะครับอ่าก็ยังเชียร์ให้ ทยอยขายสำหรับ KTC นะครับในในในมุมมองเชิงเทรดนะครับ ตรงนี้อ่าตัวต่อมานะครับ ADVANC นะครับ ต้องบอกว่า ADVANC ยังคงอยู่ในเทรนขาลงระยะสั้นนะครับ ก็คือเทรนขาลงระยะสั้นก็คือตามตัวเส้นแดงเส้นนี้นะครับ ตาม cursor ทิวนะครับ เส้นทะแยงลงรอบนี้นะครับ ADVANC มี key price อยู่ตรงโซน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ถ้าราคาไม่หลุด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ เราประคองหุ้นถือหุ้นแล้วก็ let profit run ไปได้นะครับ ซึ่งมีแนวต้านอยู่ตรง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็แนวต้านต่อไปอยู่อยู่ตรงโซนแถวๆประมาณ สองร้อย แล้วก็ สองร้อยเจ็ด บาทนะครับ โซนแถวๆนี้นะครับ คราวนี้ ADVANC จะมีสัญญาณบวกมากขึ้น ถ้าราคาสามารถยืน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทได้นะครับ ตรงนี้จะมีสัญญาณบวกเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะแบบมีแรงจากการเก็งกำไรเข้ามานะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาเนี่ยเคลื่อนไหว บวกติดต่อกันไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวลองเช็คกันดูนะครับสำหรับตัว ADVANC นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาตัว CPALL นะครับ CPALL จากที่เราให้ Take Profit กันไปนะครับ ตรงโซนแถวๆประมาณ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ให้รับกลับตรง หกสิบเก้า ตอนนี้ราคาเริ่มมีสัญญาณบวกขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อวันศุกร์ปิดไปที่ เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ คราวนี้ key price ของตัว CPALL ต้องบอกว่าตัว CPALL รอบนี้ถ้าเกิดราคาไม่หลุด หกสิบเก้า บาทนะครับ Let Profit Run ไปได้เลยนะครับ มีแนวต้านอยู่โซนแถวๆประมาณ เจ็ดสิบสอง บาทเป็นแนวต้านแรก แล้วก็แนวต้านต่อไปยังคงอยู่ที่ high เดิมคือ เจ็ดสิบสี่ บาท ห้าสิบ นะครับ รอบนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดแอดโทษทีฮะ ถ้าเกิดตัว CPALL หลุด หกสิบเก้า นะครับ ตรงเนี้ย ยังคงแนะนำให้ take profit ไปก่อนนะครับ take profit ไปก่อน แล้วก็มารอดูแถวแถวแนวรับอีกแนวหนึ่งคือ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ แนวรับแรก แล้วก็แนวรับที่สองอยู่ตรง หกสิบห้า บาท ห้าสิบ โซนแถวๆนี้นะครับ คือมองว่าถ้าเกิดรอบเนี้ยเรารับของเข้าไปตรง หกสิบเก้า บาทใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัว CPALL ไม่สามารถยืน หกสิบเก้า บาทได้อีกรอบเนี่ย ทิวมองว่าที่เราซื้อ CPALL มาทั้งหมดเนี่ยให้ take profit ออกไปก่อนหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปรออีกทีหนึ่งดูตรง หกสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็อีกแนวรับหนึ่งตรง หกสิบห้า บาท ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่หลุด หกสิบเก้า เราสามารถประคอง Let Profit Run ไปได้นะครับ คราวนี้ ในมุมมองอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ไม่มีหุ้น CPALL อยู่นะครับ สามารถซื้อหุ้นตัว CPALL ได้นะครับ อาจจะซื้อตรง เจ็ดสิบ บาท ไล่ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด บาทได้ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแล้วหลุด หกสิบเก้า บาท ต้องคัทลอสออกก่อนเท่านั้นเองครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว MINT นะครับ ตัว MINT ต้องบอกว่า ราคาตัว MINT มีการผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ จากข่าวตัวเพิ่มทุน คราวนี้ ตัว MINT ต้องบอกว่า ในภาพระยะสั้นนะครับ ในภาพระยะสั้นเอาเป็นทางลงก่อนนะ คือถ้าเกิดมิ้นไม่สามารถยืนอยู่ สิบแปดบาทสามสิบ ได้นะครับ ยังคงแนะนำให้ take profit หุ้นที่เก็บมาตอนต่ำๆก่อน หรืออาจจะ cut loss ในส่วนของคนที่เพิ่งเข้าตัวมิ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่สามารถยืนโซนแถวๆประมาณ สิบแปดบาทสามสิบ ได้นะครับ มีโอกาสที่จะปรับลงไปปิด gap ซึ่ง gap มันอยู่ที่ราคา สิบเจ็ดบาทหกสิบ นะครับ โซนแถวๆนี้ แล้วก็ไล่มาถึงตรงโซนแถวๆประมาณ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ จะเป็นแนวรับของตัวมินถ้ายืน สิบแปดบาทสามสิบ ไม่อยู่นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดยืน สิบแปดบาทสามสิบ อยู่นะครับ ตัวมิ้นจะเล่นในกรอบตรงโซนแถวๆประมาณ สิบแปดบาทสามสิบ ไล่ขึ้นมาถึงตรงโซนแถวๆ สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ ตรงนี้จะเป็นกรอบลักษณะของ sideway นะครับ คราวนี้ตัวมิ้นจะดีหรือจะมีสัญญาณบวกถ้าเกิดมิ้นมันผ่านตัวเส้นแดงเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดเราคาดการราคาในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือมิ้นผ่าน สิบเก้าบาทห้าสิบ ไป ตรงนี้จะมีสัญญาณบวกเชิง Technical Breakout เข้ามานะครับ ซึ่งมีแนวต้านแรกอยู่ตรง ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านที่สองอยู่ตรง ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือตัว KBank นะครับ KBank จากที่มีสัญญาณซื้อแล้วก็เชียร์ลงไปในกลุ่มไลน์นะครับ ราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ ปิดไปที่ เก้าสิบหก บาทนะครับ คราวนี้ KBank ที่ต้องมองต้องมองงี้ครับ คือในระยะสั้นนะครับ มีโอกาสที่ ราคาจะพักฐานนะครับ คือโซนที่แนะนำให้ทยอยขายในภาพระยะสั้น คือโซนแถวๆประมาณ เก้าสิบเจ็ด บาทขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ โซนนี้อาจจะทยอยแบ่งขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมารอรับกลับ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งของตัว Slow Sto ต้องบอกว่าเข้าสู่เขต overbought แล้วนะครับ แล้วก็สัญญาณตัว เอ็ม ซี ดี ตอนนี้เริ่มฉีกแล้ว แต่ว่าในระยะกลางถึงระยะยาวมีโอกาสขึ้นต่อนะครับสำหรับ KBank แต่ถ้าเกิดพูดในมุมมองของการเทรดแนะนำให้ทยอยแบ่งขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงโซน เก้าสิบเจ็ด บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ค่อยมารอรับกลับกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งโซนรับกลับถ้าเกิดราคาขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย นะครับ โซนรับกลับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาท ไม้แรกนะครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งตรง เก้าสิบสี่ บาท โซนแถวๆนี้นะครับ อ่า คราวนี้ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราขายไป หนึ่งร้อย นะครับ มันจะมีแนวต้านสูงสุดรอบนี้ก่อนที่ราคาจะปรับตัวลงมาก็คือ หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไป test ตรงนั้นก็ค่อยทยอยปล่อยขายตรง หนึ่งร้อยห้า บาทอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะสำหรับตัว KBank นะครับ จุดที่สำคัญของ KBank ถ้าเกิดมันไม่ไต่ระดับราคาไม่ไต่ระดับขึ้นไป เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้ KBank จะมี key price อยู่ตรง เก้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ ถ้าเกิดหลุด เก้าสิบสี่ บาทนะครับ แนะนำให้ take profit ออกก่อนได้เลยนะครับ อาจจะ take profit หรือ cut loss ไปก่อนนะครับ คราวนี้เราค่อยมารอดูตรงโซนแนวรับตรง เก้าสิบเจ็ด บาทไล่มาจนถึง เก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ แนวรับแรกแล้วก็ไล่จนไปถึง แปดสิบเจ็ด บาท เป็นแนวรับที่สองนะครับ คือถ้าเกิด KBank ไม่ไปต่อนะ ถ้าเกิด KBank ไม่ไปต่อก็คือไม่ไต่ระดับไป เก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตัว KBank ดันหลุด เก้าสิบสี่ ตรงโซนตรงตรงลักษณะแบบนี้ให้ take profit หรือ cut loss ไปก่อนนะครับสำหรับตัว KBank นะครับ ตัวต่อมานะครับ LPN นะครับ LPN ต้องบอกว่าราคามีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ จากตัว นโยบายที่บริษัทจะซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้โมเมนตัมของ LPN นะมันเริ่มหมดแล้วนะครับ จุดสูงสุดที่ทิวมองสำหรับ LPN คือหกบาทแปดสิบ นะครับ แล้วก็แนวต้านในระยะสั้นในสัปดาห์ที่ถึงเนี้ยยังคงมองอยู่ที่หกบาทสิบ ตังค์ เพราะฉะนั้นตรงโซนแถวๆหกบาทสิบ ตังค์ไล่ขึ้นมาถึงหกบาทแปดสิบ ตังค์เนี่ยที่มองว่าเป็นเป็นจุดที่ควรทยอยขายทำกำไรของตัว LPN นะครับ คราวนี้ Key Price ของ LPN ถ้าเกิดราคามันไม่ไต่ระดับขึ้นต่อนะครับ ให้มาดูตรงห้าบาทห้าสิบ นะครับ ถ้าห้าบาทห้าสิบ LPN ยืนไม่อยู่ ให้ take profit ไปได้เลยนะครับ แล้วก็มารอดูโซนแถวๆแนวรับ ซึ่งแนวรับของตัว LPN จะอยู่โซนสี่บาทเก้าสิบ นะครับ ไล่ลงมาถึงโซนแถวๆสี่บาทเจ็ดสิบ โซนแถวๆนี้นะครับ ตัวต่อมาครับ AOT นะครับ AOT ต้องบอกว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นถึงระยะกลางนะครับ คราวนี้ AOT มันมีสัญญาณบวกกลับเข้ามาเพราะว่ามันยืนตัวเส้น moving average ยี่สิบเอ็ด วันได้ คราวนี้ AOT ถ้าเกิดตลาดเล่นแบบบวกไม่แรงนะครับ บวกไม่แรง AOT จะเล่นในกรอบ ห้าสิบเก้า บาท ไล่ขึ้นไปถึง หกสิบสาม บาทนะครับ ตรงโซนแถวๆนี้ยังอยู่ในกรอบตรงนี้ ตราบใดที่ AOT ยังไม่หลุด ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ในมุมมองของ AOT ยังเป็นสัญญาณบวกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุด ห้าสิบเก้า บาท แนะนำอาจจะแบบ take profit ไปก่อน แบ่งขายไปก่อนสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือมารอดูว่ามันจะตกไปถึงแนวรับตรงไหนนะครับ ซึ่งแนวรับแรกอยู่ตรง ห้าสิบหก บาท แนวรับที่สองอยู่ตรง ห้าสิบสอง บาท โซนแถวๆนี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิด AOT ไม่หลุด ห้าสิบเก้า ที่ว่าเรา let profit run กันไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่มองว่า กรอบถ้าเกิดอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเซตเล่นบวกไม่แรงนะครับ ก็อยู่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดเซตเล่นบวกแรงหน่อย อารมณ์แบบขึ้นไปผ่าน หนึ่งพันสามร้อย แปดสิบ ไปได้นะครับ แล้วเล่นเซตเล่นในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ โซนแถวๆนี้ AOT มีโอกาสมีโอกาสนะครับตัวทีมีโอกาสขึ้นไปแตะตรง หกสิบเจ็ด บาทได้เลยนะครับสำหรับ AOT นะครับ วันนี้ก็ Technical Shortcut ก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยได้กี่ตัวเนี่ย BAM BANPU AWC นะครับ ปตท สี่นะครับ GULF ห้า KTC หก ADVANC เจ็ด CPALL แปด MINT เก้า นะครับ KBank สิบ LPN สิบเอ็ด นะครับ ส่วน AOT เป็นตัวที่ สิบสอง ก็ได้ สิบสอง ตัวนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดให้เลือกหุ้นที่น่าสนใจใน สิบสอง ตัวนี้ทิวยังมองว่า ยังเลือกยากนะครับ ถ้าจะมีจะมีแค่ตัว BAM นะครับ แต่ตัว BAM ก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ที่ค่อนข้างเสี่ยงต้องบอกได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันเลือกที่จะ break down ลงนะครับ เดี๋ยวไปดูตัว BAM นิดนึงนะครับ ถ้ามันเลือกที่จะ break down ลงเนี่ย ก็ต้องเรียกได้ว่าต้องต้อง cut loss นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเลือกในทางขาขึ้นก็มีโอกาสที่จะขึ้นแรงสำหรับตัว BAM พูดง่ายๆคือถ้าเกิดใครจะซื้อตัว BAM ต้องระวังนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ระวังนิดนึงคือถ้าเกิดหลุดสิบ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ cut loss นะครับ ถ้าเกิดราคาผ่าน ยี่สิบสี่ บาท follow buy ตามได้นะครับ ใครจะเล่นในกรอบสามเหลี่ยมก็อยู่ในกรอบ ยี่สิบสาม บาท สามสิบ ขึ้นไปถึง ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสี่ บาทโซนแถวๆนี้นะครับ คือตัว BAM ก็เล่นได้แต่เพียงแต่ว่า ยี่สิบสอง เก้า หลุดต้อง take profit หรือ cut loss ออกไปเลยนะครับ เพราะว่าจะมีความเสี่ยงที่ราคาจะปรับตัวลงแรงนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันถ้ามันเลือก break out คือ break ในฝั่งขาขึ้นก็มีโอกาสที่จะขึ้นแรงได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว BAM คราวนี้ที่ขอเลือกเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ Technical Shortcut ดีกว่านะครับ ตอนนี้ยังคงมอง อ่า ตัวแรกนะครับ ตัวแรกพูดง่ายๆคือตัว BAM เป็นหนึ่งในตัวหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ ตัวที่สองขอเลือกเป็นตัว MTC นะครับ MTC แต่ MTC แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูกลยุทธ์การเทรดในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็เมนมาข้างล่างแล้วกันนะครับ ตัวแรกตัว BAM นะครับ หุ้นที่น่าสนใจนะครับ ตัวที่สอง MTC นะครับ ตัวที่สาม SAWAD นะครับ อ่า สรุปคือ BAM MTC SAWAD นะครับสำหรับหุ้นที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ยังไงคนที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทิวเริ่มทำตัว Classroom ในการสอนอาการวิเคราะห์เทคนิคนะครับ ก็ลองเข้าไปตามดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ